Hello what's up guys อยู่กับผมเจเอ็ก Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าเรืออิตาลีลำใหม่นะฮะที่จะเข้ามาในเกม ซึ่งเข้ามาแล้วนะฮะใครมีตังก็สามารถซื้อได้ ตอนนี้จะมีแพ็กเกจ 1,550 บาทนะครับจะแถมเป็นเรือ 1 ลำนะครับแล้วก็ธง cover Shamrock นะฮะ4แฉกนะครับแล้วก็ลาย Shamrock อันนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นอวตารชื่อแบสดี้นั่นเองเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะฮะถ้าดูตรงหน้าผมก็จะเห็นเลยว่าเป็นลายแบสลี่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าลาย cover นี้จะราคาทั้งหมด 1,550 บาท เป็นลายที่เกี่ยวกับวัน เซนต์แพทริกนะฮะหรือว่าวัน สิ้นชีพของแพทริกเนี่ยแหละนะฮะเป็นนักบุญของประเทศไอร์แลนด์ที่คอยปกป้องนะครับแล้วก็คอยกอบกู้ให้กับไอร์แลนด์นั่นเองก็อย่างที่บอกว่าวันนี้วันที่ 17 มีนานะครับก็วางขายเรียบร้อยแล้วใครอยากได้ก็ไปจัดเลยนะผมว่ารูปทรงมันก็เท่นะครับมันดูดีอ่ะมันดูขับเรือแล้วสบายตาดีนะฮะซึ่งถามว่าผมจะซื้อไหมผมว่ามันก็สวยดีอ่ะมันก็ไม่แย่นะฮะมันดูนวลตาดีอ่ะไม่ถือว่าแย่นะครับส่วนตัวเรือนะครับก็อย่างที่ทราบตัวเรือเป็นเรือที่ดีนะฮะเรือที่ดีมากจริงๆ ใครอยากได้ก็จัดไป 1,550 บาทสำหรับสายเปย์นะครับสำหรับข้อมูลก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูอาวุธของเจ้าเรือที่ผมบอกก่อนแล้วกันสำหรับเจ้าเรืออิตาลีลำนี้ไปดูกันครับนี่ก็คือเจ้าเรือนะครับของอิตาลีจะเป็นเรือ tier 2ที่อาวุธดีมากครับดีกว่า tier 3 ITDDX อีกส่วนเจ้านี่ก็คือเจ้า IT Luigi Durand de la Penne อ่านว่าเพนเน่นะฮะอ่านวันนี้เรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีดำเนินการโดยกองทัพเรืออิตาลีภารกิจหลักคือการปฏิบัติการคุ้มกันและการปฏิบัติการรบที่ลุกไปข้างหน้ามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าประทับใจสำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและอากาศเมื่ออัพเต็มนะครับสถานะความแข็งแกร่งทั้งหมด 279,500 นะฮะแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 25.3 นอตคล่องตัว 9.1 นะแล้วก็พิสัยเรดาร์ 10 นะครับก็โซน่า 2 นะฮะซึ่งความเร็วความโหดเป็นยังไงต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งถ้ามองกันข้างนอกเนี่ยนะครับเจ้านี่จะให้มาอาวุธหลักๆก็คือเป็น missile ปืนใหญ่นะฮะปืนใหญ่กระบอกหนึ่งที่สามารถล็อกเป้าได้นะครับแล้วก็ตอร์ปิโดเฮลิคอปเตอร์ AA แค่1ป้อมคือระบบต่อต้านอากาศยานมันกากมากนะฮะเพราะว่ามันมี AA มาให้นั่นเองเอาง่ายว่าลำนี้จะแพ้ missile นะแต่จะชนะพวกเครื่องบินพวกเรือผิวน้ำนะครับแล้วก็ส่วนเรือดำน้ำเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับตอร์ปิโดไม่ได้แรงขนาดนั้นต้องเปลี่ยนนะครับเราไปพูดถึงอาวุธของมันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้านี่ดูรูปซองใกล้ๆก่อนนะครับดูไซโลปล่อย missile นะโอ้โหดูเท่ดูทันสมัยมากเลยอะหล่อเท่มากเลยครับสี่ช่องนะครับแต่ปล่อยได้แค่2ลูกนะครับ <laughs> 2ลูกก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับออโตมัตนะครับเจ้านี่ missile ที่ให้มาก็ราคาถ้าอัพเต็มก็ 4,950 เลยนะ ก็ไม่ธรรมดาสำหรับอิตาลีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็นปืนใหญ่นะครับเปด้านะครับ127 54 Compact นะครับ เป็นปืนที่เข้ามาใหม่นะ เจ้านี้มีความเสียหายลูกละ 2,080 ต่อนัดนะครับ ยิงทั้งหมด 4 ลูก ก็ประมาณ 8,400 8,300 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ขนาดของมัน 127 มม ด้วยนะ ความเร็ว 738.7 ไม่ดอยนะฮะ แล้วก็ระยะการยิง 9.53 กิโล reload แค่ 2.80 วิ แล้วก็เวลาล็อกเป้าแค่ 2.5 มันเกี่ยวว่าเวลาล็อกเป้าไม่เกี่ยวดิ คือเวลาหุบหรือเปล่า เวลาหุบของเป้าหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาเป็นปืนอาวุธล็อกครับ โอ้โห พอติดปืนอาวุธล็อกไปเงาสวยเลยว่ะ เท่เลยอะโคตรเท่เลย พอติดกับลำนี้แล้วเท่เลยอะ ปืนมันเงามากเลยฮะ โคตรเงา โอเคสำหรับเจ้านี่นะครับ โอ้ เหมือนมีกระจกเคลือบมันอีกทีหนึ่งนะสำหรับลายนี้นะฮะ ปืนนี้ damage 1,300 นะครับ ทั้งหมดเนี่ย4ลูกนะฮะ แล้วยิงออกไป 3 ป้อม เจ้านี่ก็เลยแรงมากนะครับ ลองคิดเล่นๆ 1,300 คูณ 4 นะฮะ ได้ 5,200 แล้วคูณอีก 3 ป้อมได้ 15,600 นะฮะ แล้วพอเล่นปืนนี้แล้วเหมือนมี Monarch ติดอยู่ที่เรือ แต่มี Monarch ที่โหลดเร็ว 2 เท่าอ่ะทำให้จริงๆจริงๆลำนี้ไปสู้กับ tier 3ได้เลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปลองแล้วนะครับความเร็วของมัน 660.9 นะฮะ แล้วก็เวลาบรรจุ 2.80 นะฮะ แล้วก็ยิงไป 4 ลูกใช่ไหม แล้วก็เวลาล็อกเป้า 2.5 แต่จริงๆ เจ้านี่ไม่มีการล็อกเป้านะครับ recoil ก็น้อย ยิงได้รัวๆเลย อีกอันนึงเป็นตอร์ปิโดด้านข้างนะครับ ตอร์ปิโดด้านข้างก็อย่างที่ทราบครับ ตอร์ปิโดไม่ได้มีอะไรเลยนะ มองเข้าไปก็ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มองเข้าไปก็ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะ มี 1 ชุดให้ข้างๆนะครับ แต่จริงๆเจ้านี่มี 2 ชุดป่ะอ๋อมีชุดเดียวนะครับ โอเค อันนี้คือแท่นอะไรอ่ะ มันคือแท่นอะไรอ่ะ เรดาร์เหรอ เรดาร์คืนนี้หมุนอยู่เนี่ย แต่นี่คืออะไรอ่ะ มันต้องมีแท่นอะไรสักอย่าง ต่อมาเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดเรือมานะครับสำหรับ Apache AH64 แล้วก็เจ้าริม 116 นะครับ AA Missile นะครับ ไว้ต่อต้านอากาศยาน อันนี้ก็คือเรือที่มาในแพ็กเกจ 1,550 บาท ลาย cover สีเขียวอันนี้นะครับ ลายพรางเป็นสากลสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้ร่วมกัน ใช้ได้ทุกลำนะครับ ลายพรางระดับตำนานสำหรับเรือบรรทุกเรือทุกลำในกองเรือของคุณเนี่ยไงต้องมีนะสำหรับ cover รายละเอียดบอกว่าไง ไม่ได้มีอะไรเลยฮะ มีแค่นี้ ใบหรือว่าธง cover ก็อย่างที่เห็นครับ รายละเอียดมีไหม ไม่มีนะฮะ แล้วก็นี่นะครับเบสดี้ติ๊กเตอร์นะครับ เจ้านี่เป็นพูดจิ๋วเขาเล่าร้อนผู้พิทักษ์ทองคำ <laughs> แปลมาอย่างนี้เฉยเลย โอเค ความโหดมันดีมันโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองเล่นออนไลน์เลยกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะ ไปดูกันครับ Welcome แต่ฉันไม่มีเด็กมาเล่นด้วย ฉันจะได้เล่น 55 ไหมเนี่ย เรือเป็นเรือที่เร็วนะวิ่ง 24 น็อต ใช้ได้ใช้ได้ นั่นนายใช่ไหมจอร์จ เรือมาดูเครื่องบินนายสวยแล้วแหละเพื่อน นายต้องขิดแล้วแหละแคนนายอ่ะ บุยบุย สวัสดีครับอาลีเบิร์ก ว้าวเรือใหญ่มาว่ะ เรืออิตาลีเหมือนกันเปาโลซาออนดีเรเวล เจอฉันหน่อยไหม ฉัน เอาฮอทำไมยิงแตกหมดอะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วนาย มันจะแตกนะเนี่ยไปเล่นไป ลุยจิดูรัน ลุยจิ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดจะตายเพราะตอร์ปิโดนี่แหละโอ้โห20,000ปล่อยไวๆเลย ไม่น่าทันฮะ ผมว่าผมถอยไม่ทันแล้วแหละเพื่อนผมน่าจะโดนหลายลูกเลย โอเค เกือบขิดโอ้เกือบขิดเกือบขิดแต่กลับมาได้เจอสองตึงจังวะ แล้วเราก็ไปลาดเขาหน่อยว่าไงอิตาลี เราบ้านนาย คงต้องเหลือฉันที่ฉันจะต้องจัดการนายแล้วแหละ วัยรุ่น เอาแล้วฉันรับตอร์ปิโดแทนเขาอีก เวรกรรมเลือดยิ่งปั๊มยากๆ ยิงยับยับ เอามันยิงไม่โดนวะ จะไปไหนละวัยรุ่นเรือ38มันเล่นอะไร tier 2เนี่ยอยากมาฆ่าเด็กเหรอครับนี่ไงเด็กอ่ะ เด็กปะล่ะ เด็กปะล่าเรียบร้อยขิดนะฮะ เรียบร้อย มาจมเด็กหรือโดนเด็กจมครับเนี่ย เรืออิตาลีนี่มันเท่จริงๆเลยนะ เท่ทุกลำนะอิตาลีเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไม่เข้าแล้วนะอิตาลีเข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินนะฮะ เอ้าโดนเฉย เราจะโจมตีเข้ากาบซ้ายของเรือ เดินเรือไปอย่าง เงียบที่สุด ดับเครื่องแล้วเดินเรือต่อไป ไม่ได้นะครับ มันไม่มีให้ปล่อยเรือไหลเหมือน World of Warships นะ อ้าวแล้วโผล่มาอย่างนี้แล้วไงต่อ เคลียร์ทางให้ตอร์ปิโดก่อน โอ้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 โดนเครื่องบินทำไมเครื่องบินมันแรงจังวะ ทำไมเขามีเครื่องบินสองลำเหรอ ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดที่ ศัตรูเนี่ยสามารถ ทำลายผมได้อย่างง่ายดายนะฮะ ซึ่งผมเข้ามา cover ให้เพื่อนแล้ว ยิงด้วยปืนใหญ่เข้าไป เราพบศัตรูหลุดมาหนึ่งลำนะฮะทำให้เราเนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูได้ F123 นะของเยอรมันตรวจพบข้าศึกตรงนี้ เราถอยแล้วเราเห็นสองลำเข้ามาตรงนี้เราไม่ยุ่งนะฮะ โอ้โหมันมีนิวเคลียร์ว่ะเรือดำน้ำนี่ว่ะ เราต้องหาจุดเปลี่ยนฮะไม่งั้นเรายึดจุดนี้ไม่ได้ ตอนนี้เราโดนนิวเคลียร์ไปหนึ่งลูกนะฮะทำให้เรือเสียหายอย่างหนัก ไม่แน่ใจว่าจะสามารถ ต่อต้านอากาศยานได้หรือเปล่า เราจัดการให้ไม่ต้องห่วง นี่เป็นไงการคลิกเมาส์แบบเร็วทำให้นายรอดนะ นายก็เลยรอดเลยวัยรุ่น อะไรเราวัยรุ่น มันฉลาดนะฮะมัน เรากำลังตกนี่หายไปซะเรียบร้อยนะงั้นเราเดินเรือไปดีกว่าครับ เข้าไปโจมตีศัตรูซะหน่อย ไปไหนละเพื่อน กลับมาก่อนเพนเทเลเยฟนะครับโอ้โห Admiral เพนเทเลเยฟ เรือที่ เลื่องลือใน tier 2หมด เจอเรือฉันยิงหมด นิมิตเหรอ CVN 68เหรอโดนปืนเขาไม่ดิ โดนปืนฉันเข้าไปดิเรียบร้อยฮะ เอาวะเดินก็ต้องเดินชนซ้ายถึงจะรอดถ้าเดินกลางไม่รอดนะฮะเราไม่เก่งขนาดนั้นนะวันนั้นตอนนี้จะเจอคุณเอสซอฟนะครับดันแคนนะครับ US Kit นะครับแล้วก็เจียงเหวยนะฮะแล้วก็เจียงเหวย2ลำเลยนะครับสำหรับพี่จีนนะฮะฝั่งซ้ายของเราจะเป็น USS Nimitz นะครับแล้วก็ เรืออิตาลี Luigi Durand นะฮะอ่านยากอยู่นะฮะ Luigi Durand แล้วก็เป็นอาริเบิร์กดันแคนนะครับแล้วก็ KRI Radiant Eddie มัตตาดนะ <laughs> เรียกเรือมัตตาดแล้วกันนะครับอ่านง่ายๆหน่อย มัตตาดีนาต้าอะไรเนี่ยฝั่งซ้ายเขานี่เป็นเรือ CV นะครับเราจะเข้าไปโจมตี CV ก่อนซึ่งถ้าโจมตี CV เราคือชนะเลยไม่มีใครไปล้วง CV นะฮะนอกจากเราแล้วเข้าฝั่งเขาไม่มีใครกัน CV ด้วยหมายความว่าถ้าเราหลุดไปได้นี่คือหวานเจี๊ยบ 300,000 ต้องมีลำนี้จะไม่มีใครกันเขาจริงๆว่ะ 60,000 นะทำเข้าไปเมื่อสักครู่เราเจอเรือป้องกันระดับแบบ โหดเหี้ยมของจีนฮะ เจ้านี่ป้องกันดีมาก ทุกคนมากัน CV กันหมดเลยอะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเป้าหมายฉันคือ CV ต้องใช้เรือที่โจมตีสูงแล้วแหละ ไม่มีใครกันนายได้หรอก เพราะเรือเราวิ่งเร็วมากนะครับโอ้อาบาเช่เราก็ทำ damage ดีนะครับ เหมือนมันจะเข้ามากันทันว่ะ ทุกคน3ลำใน map กำลังวิ่งตรงมาหาผม เขากำลังวิ่งมานะฮะ แต่ไม่สามารถช่วยได้นะครับผมได้ทำลายไปก่อนแล้ว 500,000 และตอนนี้ฝั่งที่จะมาป้องกันนี่แตกไปแล้ว1ลำนะครับ แล้วผมเข้ามาเสริมเจอดันแคน ทำยังไงล่ะคราวนี้ เรือที่ดีที่สุดในอังกฤษ ตอนนี้โดนผมทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหนิวเคลียร์ของใครอ่ะ โอ้มีเรือเซอร์ไพรส์นะฮะ1ลำนะฮะวินวอล์กมา ผมไม่เห็นใน map นะครับโอ้โหแล้วเกือบชนไปแล้ว โอ้มันเล่นอะไรกับผมวะเนี่ยเฮ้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 ย what the fuck what the hell I love map เอาละครับเตรียมจุดปะทะแล้วเจอไคโอด้วย สามปืนมาสามปืนมาสามปืนเข้าชั้นเปล่า สามปืนเข้าชั้นเปล่าอ่ะแต่ฉันยิงปืนสองไม่โดนว่ะสามปืนเท่าชั้นหรือเปล่าฮะ สามปืนเท่าชั้นหรือเปล่านี่จบไป100,000ขายลาดไปวะ ยิงอะไรอ้าวคุณเอสซอฟอีกแล้วคนเดิมมันเนี่ยไม่ใช่นะ สบายเลยอย่างนี้สบายเลย ยังไม่รู้สินะว่าฉันสามารถยิง แต่ละลำแตกได้เนี่ยฮะไอ้น้อง ยังไม่รู้สินะ โอ้แต่ missile มันแรงนะคุณเอซอฟเนี่ย หนีไปก่อนคุณเอซอฟโอ้โหไม่ได้แล้วเราต้องเล่นนายแล้วแหละ เราสู้ damage CV เก่งว่ะ อันนี้ CV มันเก่งเว้ยช่ำแล้วเว้ย เราต้อง damage แซง CV ให้ได้ สวย อะไรวะเนี่ย แล้วเขาขับเรือหนีอะไรกันว้ายฉันแซง CV แล้ว damage ฉัน ได้เวลาฉันไปเจอนายแล้วแหละ นั่นนายจะหนีไปไหนล่ะเพื่อน love นายอยู่ก่อนสิ อย่าเพิ่งไปไหนอยู่กับฉันก่อน เอาแล้วลงน้ำได้แล้ว แล้วตอร์ปิโดอย่างเยอะ ไอ้นี่มันร้าย ตีวูฟมันร้าย เอาดิ หนีทันตอร์ปิโดก็จัดไป โดนไป20,000หนีทันตอร์ปิโดก็จัดไป หนีทันตอร์ปิโดก็จัดไป มันจะไปถึงไหนของมันวะ แตกไปหนู สวย เอ้ยโอ้ยโดนซีวีแสงเจ็บใจเป็นยังไงครับบ้างครับโอ้โหลายนี้ผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนนะเพราะว่ามันเป็นลายแบบสวยอ่ะเป็นลายแบบ4 cover นะ4แฉกนะฮะหรือว่าเป็นใบแชมล็อกนั่นเองนะครับใครชอบก็จัดไปนะเพราะว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องรางนำโชคอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับใบพวกนี้นะฮะถ้าใครเคยเล่น Ragnarok ก็จะรู้อยู่นะฮะเกี่ยวกันปะวะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะก็คือเจ้านี่เนี่ยนะครับเป็น skin ที่จะได้จากกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมเป็นการซื้อนะฮะราคา 1,550 บาทถ้าใครมีตังก็ซื้อได้เลยสำหรับเจ้านี่นะครับก็จะแถมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือเจ้าเรือลำนี้นะครับแล้วก็เจ้าลายนี้นะฮะเบตตี้ทิกเตอร์นะครับธงนะครับลายแล้วก็เรือนั่นเอง 1,500 บาทคุ้มไหมสำหรับใครไม่มีก็ถือว่า สำหรับคนมีเงินแล้วกันถือว่าคุ้มนะฮะก็ใครมีเงินก็ซื้อนะครับผมไม่ได้ว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับสำหรับลำนี้แล้วก็ปืนแอบโกงด้วยเพราะว่าปืนมันเนี่ยมันสามารถยิงได้ยิงล็อกเป้าได้ทำให้ tier 2เล่นง่ายขึ้นนะฮะและถ้าติดเป็นปืนล็อกเป้าหมดว่าลำนี้นี่ฟาร์มได้สบายๆสำหรับ tier 2เลยนะสำหรับใครมีสายเปย์เนี่ย 1,550 บาทได้เรือได้ skin ได้อวตารแล้วก็ได้ ความหล่อเท่เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมา spoil นะฮะก็จะมีในเรื่องของโดรนที่จะเข้าใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าจะเข้าในอาทิตย์หน้าหรือเปล่ารอติดตามมันดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมได้โดรนมาปุ๊บเดี๋ยวรีบรีวิวให้เพื่อนดูเลยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปเท่านี้นะครับเราพบกิจกรรม Bon Ball ด้วยนะฮะใครดูช่อง Bon Ball ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์แล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ